สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูหอยเชอรี่สีทองนะครับ ที่เลี้ยงไว้นะครับ วันนี้นะครับหอยเชอรี่สีทองของเรานะครับ เปลือกนะครับ ก็เป็นตะไคร่น้ำนะครับ ก็หลายท่านนะครับที่เลี้ยง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าถ้าเราเลี้ยงหอยนะครับ เราเลี้ยงเพื่อความสวยงาม หรือว่าเราจะเลี้ยงเพื่อ รับประทานนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงเพื่อรับประทานนะครับ เราก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เรื่องเปลือกนะครับ เรา ให้คำนึงถึงความสะอาดของน้ำนะครับ แล้วก็ หัวของหอยนะครับ ว่าเขาหัวใสหรือเปล่านะครับ ก็ให้ดูลักษณะตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ถือว่านะครับ หอยของเราก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะตื่นตัวนะครับ แล้วก็สดชื่นนะครับ ให้ดูบริเวณ ที่หอยเกาะนะครับ กินอาหารนะครับ ก็สำหรับเพื่อนนะครับที่ถามเข้ามานะครับว่าเราเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนั้น เพื่อรับประทานนะครับ หรือ เลี้ยงเพื่อขายพ่อแม่พันธุ์นะครับคำตอบ ผมจะตอบคำถามนะครับ ที่เพื่อนสมาชิกถามมานะครับ ถ้าเราเลี้ยงนะครับหอยเชอรี่สีทองนะครับ เพื่อนะครับรับประทานนะครับ เราควรนะครับ จัดสรรนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำนะครับ แล้วก็อาหาร นะครับ สิ่งสำคัญก็คือภาชนะที่เราใส่หอยนะครับ คือรอง นั่นเองนะครับ บริเวณบ่อนะครับ หรือบริเวณที่เรา มีไว้นะครับ เลี้ยงหอยนะครับ ให้ดูความเรียบร้อยนะครับ อย่างเช่นการแตกการรั่วการซึมนะครับ ถ้าเราจะเลี้ยงหอย ลักษณะในการ เป็นหอยเนื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเลี้ยงนะครับ เพื่อจำหน่าย ขายเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ คำตอบก็คือนะครับ เราก็ต้องเพิ่มนะครับ ในการ ดูแลนะครับ ให้ใกล้ชิดนะครับ อย่างเช่น การทำระบบน้ำวนนะครับ การ ถ่ายน้ำได้ ถ่ายเทได้สะดวกนะครับ เปลี่ยนน้ำ ให้ ใสอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ อย่าให้มีนะครับตะไคร่น้ำ จับเปลือกหอยนะครับ ถ้ามีแล้วหอยค่อนข้างที่จะไม่สวยครับ เหมือนเนี่ยครับเห็นไหมครับ อันนี้คือหอยนะครับ ทองที่ผมเลี้ยงไว้อีกบ่อหนึ่ง นะครับ เป็นบ่อ ใหญ่พอสมควรนะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยได้มีเวลาดูนะครับ หอยค่อนข้างที่จะ ดำเปลือกดำ แล้วก็จะเป็น คล้ายสนิมไปเลย แต่เนื้อหอยนะครับก็ยังเป็นสีเหลืองทองนะครับ ก็ให้สมาชิกได้ลอง เลี้ยงดูนะครับ ว่าเราจะ เลือกทางไหนครับ การที่เราจะเลือกเอาหอยสวยงาม หรือว่าจะ เอาหอยเนื้อนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ที่ผม เกริ่นไว้นะครับ ก็คือการที่เราเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนั้นเพื่อรับประทานเองนะครับ ผมมั่นใจเลยนะครับว่าหนึ่งเนี่ย การที่เราดูแลรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือธรรมชาติ ที่เราสร้างขึ้นมาให้หอยนะครับ ผมว่าหอยของเรานั้นก็จะ ได้ รสชาติที่ค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับ ต่างจาก ที่เรา ไปเก็บมาในบริเวณหนองหรือคลองนะครับ นี่ครับ ก็ให้ดูช่วงที่หอยรับประทาน นะครับ อาหารหรือว่า กินในแดงนั่นเองนะครับหอยก็จะใช้นะครับ เศษส่วนในของเนื้อนะครับ ตวัดนะครับ แล้วก็รับประทาน ในแดงนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นของชอบของเขาเลยนะครับ ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับนะครับ คนที่อยากได้ในแดงนะครับ เพื่อไว้เพาะนะครับ ให้หอยกินหรือให้เป็ดให้วัวให้ไก่ครับได้หมดเลยครับสำหรับในแดง ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ครับ ใต้คลิปนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์นะครับ แล้วก็ ช่องทางการติดต่อนะครับ เพื่อที่จะ รับในแดงนะครับ หรือเพื่อนคนไหนนะครับที่ได้ในแดงที่ผมส่งไปแล้วนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับว่า คุณภาพที่ ของ เกษตรคิมหันนะครับ ส่งไปนะครับ เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นหอยครับ จับคู่กันแล้วก็ กอดกันนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่า น้ำของเราค่อนข้างที่จะดีนะครับ ทำให้หอยตื่นตัวตลอดเวลานะครับ พร้อมด้วยอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่เห็นไหมครับ หัวหอย นี่นะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ลักษณะการที่หอยจับเป็นคู่ลักษณะนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเห็นได้ยากนะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้ครับคุ้มนะครับสำหรับ เพื่อนสมาชิกได้ดูคลิปนะครับ การนำเสนอในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียว ก็สรุปง่ายๆครับวันนี้ครับการที่เราจะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนั้นครับ เพื่อจำหน่ายหรือ รับประทานเป็นหอยเนื้อ อีกอย่างหนึ่งก็คือจำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เราสามารถทำได้ ทั้งสองทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่าย แบบเป็นตัวหรือเป็น หัวแกะเป็นกิโลก็ได้ครับ อยู่ที่เรา สามารถที่จะ มีการตลาดตรงที่เราเหมาะสมนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้เล็กน้อยครับที่นำมาเสนอ นะครับ เป็นแนวทางคิดนะครับกับคนที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองแล้ว ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะไปขายที่ไหนนะครับ ก็สามารถลองทำตามดูนะครับ ว่าจะทำยังไง นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทุก กำลังใจนะครับที่มีให้ผมนะครับ แล้วก็ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผม ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนทุกคนเลยนะครับ ก็ให้ดูหอยที่สวยไปนะครับช่วงนี้นะครับ นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ตื่นตัวนะครับ กับการที่มีอาหารเยอะนะครับหอย ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะครับ ถ้าเกิดเรามีอาหารเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ยังไม่มีอาหารนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับหอยก็จะสวย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ